สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะมาจากรำนะคะ นี่ก็นะคะนู่น คุณพ่อซ่อมอะไรคะ เป็นหรือเปล่านะลองชาร์จดูสิคะบัดนี้ เพราะว่าเราจะเตรียมความพร้อมนะคะวันนี้ นี่ก็ลองดูค่ะมันวันนี้มืดฝนด้วยนะพ่อ ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่า เอฟ ซี ถ้ามันไม่เข้าก็จะเตรียมแบตเตอรี่ที่แบบใหญ่ค่ะหนึ่งอันนะคะ ก็จะได้ใช้ใช้แสงสว่างนะคะอันนี้
บ่เห็นไฟ
มันบ่ข่าวบ่อ้าย แต่มันก็ไม่ได้แดดเนาะวันนี้นะ แสงแดดก็ไม่มีค่ะ วันนี้เตรียมตัวนะคะซักเสื้อผ้านะคะเพื่อที่จะ นี่ หรือว่ามันเป็นเพราะอันนี้บ่พ่อ อันนี้พลังงานโซลาร์เซลล์เนาะ สายมันกับว่าได้ขาดตัวเนาะ เอากดรีโมทลองเบิ่งบ่ เบิ่งก็คือดูนะคะ เอฟ ซี
ว่าไฟเข้ามันก็มีสีมับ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 
โอ้แสดงมันไม่เข้าแล้ว มันเสียแล้วเนาะ เสียก็ไม่ได้ว่าเนาะพ่อ สายไฟมันขาดอยู่บ่ กำลังเช็คนะคะอุปกรณ์ที่จะเตรียมตัวไป อันนั้นมันคว่ำหน้าไว้บ่พ่อ
ออกมาเบิ่งดูตัวนี้ก็
นี่นะคะสองอันแต่ก่อนก็ใช้สบายเลย ก็ซ่อมดูก่อนนะคะมันจะเข้าไหมเนาะมันเป็นสนิมหรือว่าอะไร แต่ก็ใช้เป็นประจำ ถ้ามันเข้ามันจะเป็นแสงบ่
อืม
โอ้มันแดดอยู่ในวันนี้ก็ หรือว่าแดดไม่พอเนาะ มันเป็นจังใดเด้ มันดินติดหรือเปล่าในสายไฟ
มันสอดเข้าบ่ได้ตัวนี้ก็
หืม มันสดไม่ได้ป่ะพ่อ
สอดไม่ได้
ถ้าเราปาดดูก็ไม่ได้อีกเลยเนาะ มันขาดบ่สายไฟนะ หมดอายุการใช้งานไปกับกาลเวลา
เกี่ยวกับสายมันแล้ว
เกี่ยวกับสาย นี่มิดเสือมอยอยู่วันนี้แห้งบ่ออกเลย รีโมทอยู่ในรีโมท
บ่เกี่ยวมันเข้ามันก็ต้องมีหลอดไฟนะกระพริบ
อืม ถ้าถ้ามันเข้าเนี่ยมันก็เป็นแสงไฟกระพริบยาบๆอยู่นี่นะพ่อนี่
อืม
ตรงนี้นะคะทุกคน
เออนี่
ตรงนี้มันจะเป็นเขียวๆเหลืองๆนี่แหละ แต่วันนี้ไม่เข้าแล้วโอ้มันมีไฟไต่แล้วเนาะเฮา แบตเตอรี่เท่านั้นละ ดูพลังแสงนี่มันไม่เสียเป็นบ่ โอ้ เอาไปซ่อมได้ไหมล่ะหรือว่ามันมีฐานต่างหากหรือเปล่า เดี๋ยวดูเนาะดูก่อนนะคะ มันไม่หลุดหรอกอันนี้
สายมันก็ไม่ได้หานะ
มันก็แน่นอยู่ ไม่มีหลุดมันน่าจะเกี่ยวกับอันนี้นี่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  มันก็ยังเหลืออยู่นะ อันนี้ อันนี้เจ้ายูโรมันกัดตั้งแต่นู้นนะคะแต่ว่า ยังเห็นเหลืออยู่สายไฟก็นะคะนี่ มันก็ไม่เกี่ยวอันนี้ก็เหมือนกันมันไม่ได้มีอะไรกัดนะ จริงๆนะ นี่นะคะใครที่จะเอาไปวังเยี่ยมพรุ่งนี้ค่ะนะคะเหลือทั้งหมดสิบสามแผงนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าแบ่งให้นางรำนะคะด้วยแล้วก็ YouTube ที่อยู่แถวนั้นด้วยค่ะ สองแผงคนละสิบห้าฟองค่ะนะคะหนึ่งแผงต่อสองคนนะคะก็เหลือสิบสามแผงนะคะก็จะนำเอาไป วังเยี่ยมพรุ่งนี้นะคะ เอาไปทอดกินที่นู่นเนาะ ที่ชุมชน YouTube ค่ะแล้วก็แบ่งให้ลุงกับป้านำ นะคะก็แล้วแต่เพื่อนจะว่ายังไงก็แล้วแต่ ลุงกับป้านะคะแบ่งสรรปันส่วนเอานะคะไข่สิบสามแผงนะคะที่เหลือ อันนี้ก็จะเตรียมความพร้อมนะคะ ซักเสื้อผ้าอยู่ ดูก่อนค่ะว่าเราจะพร้อมตอนไหนนะคะ ไปพรุ่งนี้ก็ ย่าอาชิแม่พีน่าจะไปกับคุณนาทีนะคะ วันนี้ก็เพิ่งเสร็จนี่แหละค่ะทุกคน เพิ่งมานะคะนี่ค่ะตัดหญ้าเมื่อวานเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้นี้มืดฝนค่ะว่าฝนจะมานะเมื่อกี้นี้ มืดฝนแบบแรงมากน่าจะตกแรงถ้ามันมาค่ะเมื่อกี้นะคะ เอฟ ซี อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตกแล้วค่ะนะคะน่าจะตกทางอื่นเลยครึ้มมาถึงเราเนาะ อาจจะตกที่นู่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะนะคะ น้องหวายไปไหนเนาะตับมาแล้วนะที่ที่คุณเพรียวให้ย่างค่ะมาเรียบร้อยค่ะ ช่วงเช้าก็ จะ ยุ่งเกี่ยวกับการอันอันเตรียมรำนะคะเมื่อเช้านี้ก็เรียบร้อยค่ะ กินข้าวกับ แกงเห็ดเท่านะคะเมื่อเช้านี้ <laughs> ก็อร่อยนะคะ เอฟ ซี แกงเห็ดอ้าวเขียดร้องแล้วค่ะ เขียดก็ร้องสวยอยู่นะคะเนาะ คุณนายตื่นทรงตื่นสายนี่ เขาเรียกว่าแพรเชียงไฮ้เรียกอีกชื่อนะคะนี่ สวยงามดูสิคะตัดออกแล้วก็โอ้ค่ะ โล่งไปเลยนะคะสะอาดสะอ้าน หญ้ามันนี้ยังค่ะว่าฝนจะตกอีกแต่ว่าต้องพ่อก็บอกให้พี่น้องเพื่อนมาทำให้แล้วล่ะค่ะนะคะ นี่โอ้โหแดดจนแบบตอนที่รำค่ะเครื่องดับเลยนะคะขอโทษด้วยเด้อค่ะ ช่องบ้านไร่ภูหลวงรำไปรำมาแล้ว เพื่อนขึ้นไหลค่ะก็เลยหมุนเลยค่ะลงก็ลงไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้วันนี้ร้อนมากเลย ร้อนแรงจริงๆนะคะ ไหนคะพ่อรีโมท นี่นะคะรีโมทมาแล้ว มันเป็นเพราะอะไรคะพี่สาเหตุ อันนี้นะเป็นแล้วเนาะ นี่นะคะ
ปิดแล้วเนาะ
นี่ออกแล้วค่ะนะคะน่าจะได้แล้ว โอ้ ปิดแล้วค่ะน่าจะใช้ได้เนาะ
เปิดบางน้อง
เปิด อ่ะคือ
เปิดมันหยัง
เปิดก็โอนโอ้ได้แล้วนะคะ ซ่อมได้แล้ว
ไฟมันก็บ่เข้า
อันนี้แหละมันเป็นเพราะสายใช่ไหมพี่ พ่อตัดซ่อมบ่อันนี้นะ
ไม่ชอบ ตัวนี้แค่ขาดนะครับ
มันสนิมเข้าหรือเปล่าเป็นอยู่ค่ะอันนี้ได้อยู่หนึ่งอัน
เอ๊ะแล้วถ้าตัวนั้น
อันนั้นมันเป็นเพราะอะไรเนาะตั้งแต่แรกๆอันนั้นนะ
มากัด
เออเดี๋ยวให้พ่อซ่อมมันขาดเยอะไหม
ขาด
โอ้เจ้ายูโรกัดตั้งแต่ตอนนั้นละ เดี๋ยวพ่อก็ต้องต่อนะคะนี่ ซ่อมอุปกรณ์ค่ะเตรียมความพร้อม
มันก็ กัดมากัดจำโพด
โอ้ไหนไหนไหน เพราะถ้าถ้ามันขาดเส้นสองเส้นนี่ก็ไม่เป็นใช่ไหม
เป็นขาดยังไม่หมด
ก็นั่นแหละมันยังขาดไม่หมดนะดู เอาอันนี้มาพันซะ
มันจะสดกับตัวนี้กัน
อ๋อเราต้องพันไว้ นี่นะคะเตรียมข้ออุปกรณ์
เป็นมาขาดหลุด
ตัดออกเลยถ้างั้นนะ เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะคะ
ต่อได้ปะ
ตัดใหม่เลยแล้วก็ต่อ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ